สวัสดีครับ กลับมาพบกันนะครับ สำหรับเกมมาเฟีย City นะครับ วันนี้ ทางช่องครับ ของมันเลยนะครับ ผมก็จะมาบอกวิธีการผลิตมีดพกครับกรอบสีทองนะครับ ว่าผลิตกันยังไงนะครับ อันดับแรกเลยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ เข้าเรื่องกันเลย วิธีผลิต มีดพกกรอบทองนะครับ ที่จะไปใส่ในตัวละครเรานะครับ ผมจะมาใส่แทนเลเวล 10 ตรงนี้นะ ตรงปืนนะครับ เราเข้าไปที่ อัญมณีนะครับ ร้านอัญมณีนะครับ สมมติว่าผมคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ ช้อยแลกเปลี่ยนนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น อาวุธกรอบทองนะครับสำหรับปืนนะครับ เราก็เลื่อนมาที่ ช่องอาวุธนะครับ สำหรับเลเวล 25 ผมยังใส่ไม่ได้นะครับ ยังไม่ถึง เลเวลยังไม่ถึงเลยผมใส่ไม่ได้นะครับ ผมก็จะหามีดพกสีทอง เลเวล 20 นะครับ นี่ครับมีด คาตา คานะนะครับเลเวล 20 ผมคลิกเข้าไป ผมก็จะมาดูพวกหินอัญมณีนะครับ ว่าครบหรือเปล่า ถ้าครบมันก็จะขึ้น 1/1 เห็นไหมครับ สีเขียวๆอย่างนี้แสดงว่าครบแล้ว แล้วก็จะมีช่องหนึ่งที่มีรูปเครื่องหมายบวกนะครับ เราก็ต้องคลิกเข้าไปครับ มันก็จะขึ้นว่าให้เราใส่ตัวเนี้ย เป็นตัว ที่จะเอาไปแลกกับ ตัว มีดพกนี่นะครับ คลิกเข้าไปครับ อุปกรณ์ตัวนี้ผมจะใส่อยู่ในตัวละครอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้เราจะต้องถอด จะออกจากตัวละครเรานะครับ เราก็ยืนยันไป พอใส่ไปได้ไหมครับ มันก็จะกลายเป็นสีม่วงครับ แสดงว่าไอเทมปืนเราเนี่ยมันยังไม่ได้ ถึงขั้นสีทองนะครับ ได้ถึงขั้นแค่สีม่วงเท่านั้น ถ้าเราแลกเปลี่ยนไป แต่ก็เป็นเลเวล 20 นะครับ ถ้าเราจะแลกเปลี่ยน เราก็กดแลกเปลี่ยนข้างล่างครับ เราก็จะได้ไอเทมตัวนี้นะครับ แต่ ไอเทมอื่นก็จะถูกทำลายไปนะครับ อย่างที่ไอเทมปืนกลที่เราใส่ไปครับ ถ้าเรากดยืนยันนะครับ กดยืนยันอีกรอบนะครับ อันนี้เป็นมีตาฝังอยู่ กดยืนยันอีกรอบ แล้วก็ยืนยันอีกรอบนะครับ เราก็จะได้ มีดสีม่วงมาครับ ไปดูที่ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ดูเวลาข้างล่างนะครับ มันจะใช้เวลาในการหลอม ประมาณ น่าจะ 7 ชั่วโมงนะครับ แต่ใครอยากไวกว่านี้ก็ เร่งเวลาได้เป็นทองได้นะครับ หรือว่า เรามีไอเทมเร่งเวลาเราก็สามารถ เร่งเวลาได้นะครับ ของผมมี 8 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะใช้งาน 8 ชั่วโมง ยืนยัน เสร็จแล้วครับ ผมก็จะได้ มีดพกเลเวล 20 นะครับ สวมใส่ทันทีนะครับ ปึ๊บ มันพอกดเข้าไปแล้วครับ มันจะให้เกิดสวมใส่นะครับ มีฝังมี ตีบวกนะครับ อย่างฝังมีอะไรมั่ง ก็ยังไม่มีไอเทมฝังนะครับ ต้องไปการรบก่อน อย่างผมจะสวมใส่นะครับ มันก็จะไปแทนปืนละ ผมจะก็ได้เลเวล 20 มาละ จะฝังได้ไหม ไม่มีไอเทมให้ฝังนะครับ ใครอยากจะตีบวก ใครมีไอเทมตีบวก ใครมีพวกป้ายนี้ครบก็ สามารถตีบวกได้นะครับ อย่างผมจะมาดูเห็นไหม มาดูครับ เห็นไหมครับ เข้ามาแล้วครับ เลเวล 20 แต่ปืนข้างบนเห็นไหมครับ ไอเทมปืนข้างบนเราหายไปนะครับ ตรงที่มีรูปบวกอยู่ครับ หายไป ถ้าเรามีปืนสำรองอยู่เราก็สวมใส่ไปก่อนก็ได้นะครับ ผมมีเลเวล 1 อยู่ ผมก็สวมใส่ไป ครับผม เสร็จแล้วครับ จบนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ มีคลิปดีๆต่อไปฝากคอมเมนต์ใต้คลิปไปด้วยนะครับ มีอะไรแนะนำดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ